สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Rinway ของยูยะนะคะ วันนี้เราจะมาแต่งหน้าไปทำงานกัน Daily Use ของเรานะคะ ที่รู้สึกว่าผลลัพธ์ดีที่สุดก็คือตัวนี้ L'Oreal True Match แต่ว่าไม่ค่อยเหมาะกับใต้ตาเท่าไหร่ เพราะสีมันพอดีกับผิว ต่อไปเราจะมาเขียนคิ้วนะคะ ก็มีสามสีนะคะ เขียนไปที่หางคิ้ว อ่า ต่อไปสีอ่อน อ่อนเลย สีอ่อนก็ใส่อย่างนี้นะ จากนั้นนะคะเราจะมาแต่งตากัน แต่งตาเราก็จะใช้ palette ที่ไม่ได้ใช้มา นานมาก เราก็จะใช้สีนี้ก่อน สีเนื้อ ทาให้ทั่วนะคะ โอ้ เม็ดสีแน่นมากนะคะ จากนั้นลงแดงไปเลยจ้ะ ลงสีแดงไปเลยจ้ะ แดงมาก อืม ต่อหางตานิดหนึ่ง แล้วก็ใต้ตานิดหนึ่ง โอเค เรียบร้อยนะคะ จริงๆ อายแชโดว์เราก็ใช้แค่เนี้ย คือวันละแค่เนี้ย ไม่ถึงหนึ่งกรัมด้วยซ้ำนะทุกคน กรีด liner นะคะ เราจะใช้เป็นนี่ liner กรีดลงไปตรงนี้ ให้มันต่อข้างบนนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ อ่า เรียบร้อย เติมนิดหนึ่งเห็นไหม เป็นสาวตาคมผมยาว ไม่ ผมสั้น แล้วก็ปัดมัสคาร่านะคะ ซึ่งมัสคาร่าเนี่ยก็แบบมีหลายตัวให้เลือก และตัวที่คุ้มที่สุดในปัตตภีก็คือตัวนี้ Maybelline ตัวนี้ จากนั้นก็ปัดแก้มกัน เมื่อก่อนเราจะชอบใช้ลิปสติก แต่เดี๋ยวนี้คือเรามีแบบ Urban Decay นี่เลย เป็น Urban Decay ตัวนี้ ชีดิง ก็แน่นอนว่าวันนี้เราจะไม่ปัด bronzer เราจะปัดแก้มอย่างเดียว เอา ปัดแก้มกับไฮไลท์จุ่มๆ เคาะๆนิดนึง ก็ปัดปัดปัด โอ้ สีเข้ากับเปลือกตาเลย สวยแหละ ไปทำงานได้ สวยแบบนูดๆวันนี้ โอเค เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ยูจะมาทำอะไรอีกก็ฝากติดตามด้วยนะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย